เรื่องที่ผู้เล่าจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เป็นเรื่องประสบการณ์จริงที่ผู้เล่าได้พบเห็นมา เมื่อสมัยที่ตนเองอายุ สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นเวลาผ่านมาแล้ว นานถึง ห้าสิบสี่ ปี ขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ สิบโมงเช้าหรือ สิบนาฬิกาหรือ สี่โมงเช้า และเป็นฤดูฝน ตามแม่น้ำลำคลอง น้ำจะไหลเกือบล้นฝั่ง ผู้เล่าและพี่ชายพร้อมบิดานำควายออกจากบ้าน ไปทำนา ซึ่งที่นานั้นอยู่ติดกับแม่น้ำแควหนุมานจังหวัดปราจีนบุรี เมื่อไปถึง ผู้เล่าได้นำควายไปเลี้ยงใกล้กับริมฝั่งแม่น้ำ ซึ่งบริเวณดังกล่าวเป็นคุ้งน้ำ น้ำจะไหลวน มองดูน่าสะพรึงกลัวมาก ขณะที่ผู้เล่ากำลังมองดูบริเวณคุ้งน้ำที่ไหลวนอยู่นั้น ผู้เล่าก็ต้องตกตะลึง ใจสั่น เพราะสิ่งที่ลอยขึ้นมาจากน้ำ คือพญานาค สองตัวกำลังเล่นน้ำ ยกหัวขึ้นสูงทั้งสองตัว โดยลักษณะหัวมีลักษณะเช่นเดียวกับรูปภาพบนกล่องไม้ขีดไฟ ลำตัวจะมีสีเขียวสลับเหลือง สวยงามมาก เมื่อหายจากความตกตะลึง จึงรีบวิ่งไปบอกพี่ชายกับมาบิดา เมื่อพี่ชายกับบิดามาเห็น ก็บอกว่าเป็นพญานาคจริงๆ เราทั้งสามคนยืนดูอยู่เกือบครึ่งชั่วโมง จากนั้นพญานาคทั้งสองตัวก็ลอยไปตามแม่น้ำจนหายลับไปกับตา หลังจากนั้นก็ทราบข่าวว่าเคยมีคนพบเห็นเช่นเดียวกัน เหตุที่ผู้เล่าเล่าให้ฟังก็เพื่อเป็นการยืนยันว่าพญานาคมีจริงแน่นอนครับ ซึ่งก็เคยมีการเล่าขานมาว่าผู้ที่พบเห็นตัวจริงของพญานาค เมื่อเติบใหญ่ก็จะมีชีวิตอนาคตรุ่งเรืองก้าวไกล ซึ่งตัวผู้เล่าเองก็มีชีวิตที่ผ่านมาได้รับความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองทั้งความรู้และการงานเช่นเดียวกันครับ